เดี๋ยวพอเข้าด้านไหนเดี๋ยวพอเข้าด้านไหน
ฟังว่าเขา
ฝั่งป้าจะพาไปโน่นนู้นน่ะ
เรียกปักหัวกันนะรักนี้
น่ะ
ครับ
เรียกไปรักเท้าเขา
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปตับรอง
ไปตับต้อง
ครับ
หมู่ที่สี่
ครับ ผมหมกแรงอยู่เลย
ไอ้กันได้จริงวะไอ้นี่
ครับผม บาเจ็บไหนวะ
อย่าอย่าจับก้าอย่าจับจับตัวเข้าตัวเข้าเจ็บ
หัวข้อเจ็บ ในบ้านนี่ไหน
มากครับ จะได้ไปจ้า
มีไหม
เดี๋ยวผมจะปั่นยังไงอะ
อยู่ที่ป่าเขา
อ๋ออะไรเด้เด้
บ้าน เราจะ
ก็ไฟเชื่อจริงเชื่อได้ครับ
ที่รับสมุดีครับ
ขับบุรีหรือสนบุรี
ครับ
ขับบุรีน่ะ
ครับขอพานกันนะ
ที่อยู่
แปดสิบเอ้ยหกสิบแปดทับสองหมู่สี่ตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ใครเป็นผู้ใหญ่หมู่สี่
ผู้ใหญ่กุ้งนะ ไม่ได้บ้าเสือบ้า ไม่ได้บ้า
จะไปทำอะไรมาเจ๊ป่ะ
ไม่โดน
บ้าคนใหญ่ต้องไม่ได้คุณไปทำมาอะไร
ไม่ได้ไปอยู่บ้านอยู่เฉยๆไปปลูกพึ่งอย่างเดียว
บอกพึ่ง
ปลูกพึ่งเลยแต่
เล่นหน้าบ้านนะ
ไม่รู้เก่งมันไม่ได้เลยไหม
อย่าพึ่งแข่งงัว
มึงเก่งงัวไปเลยไหมเอาหมด
แข่งงัวอยู่นะ
แตนแตนมึงพ่อมันก็เดี๋ยวมีเจ็บที่บ้าน
ต้องลองพึ่งใจแทนใจ
เราไม่รู้แตนนั่นแหละจนความมีอันเดียวไม่มีอะไร
เอานี่เคยแจ้งมา เคยแจ้งไหม
ใครแจ้ง
เออ
บอกใครนี่นอนก่อน นอนก่อนนอนก่อนเนาะ นอนก่อนนะ โอ้ ทำอะไรมา
ไม่ได้ทำ
ครับใจเย็นนะ เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นไร เดี๋ยวได้เลย
อ๋อ ไม่ได้เป็นไรนะ
ครับ
ผมดูดิ
อย่าได้ขึ้น
ไม่ได้ไส้ไม่ได้ไส้ไม่ได้ไส้
เฮ้ยนี่กูเป็นต้นต่ำต้นกันเลยมาบ้างไง
หัวกัน
ต่ำต้นเลยมาแล้วคุณ
เอาเลยน้องมาได้เนี่ยน้องมาได้
ผมมาแล้วก็นิดนึง
อ๋อ ก็
ได้เลยครับ ไม่ไหวแล้วไหม นักเลย
ถึงหนองเขาอยู่ไหม
อ่าซักไม่อยู่ไง ซักซักซักไม่อยู่
ให้ใครญาติเรียกนะเมียทูดแล้ว
ถึงให้ใครไปโรงตามไปโรงพยาบาลคนได้ไหม
ป้าเมียมันลูก เมียมันก็รู้บ้าน
นี่นี่ไม่มีใครอยู่เลยลูกสาวก็ไม่อยู่บ้างอ่ะ
มันกลัวว่าเขาไอ้เคยเห็นมันมันมึง
อืม ถึงที่นี่ เอาไงดีอะป้าปังอาพอจะเดินไปไหวไหมที่บ้านบอกใครเพื่อว่าไปหาทำเนาทะเบียนบ้าน
ไม่หาได้
ไม่หาได้
รู้เขาว่ายังไงเขาบอกเขาหาเอง
ครับ
แต่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องได้เดี๋ยวเราไปกันเราไปกัน มันไม่ออกร้องเลยนะมันผ่านล้ำนะ
นะผมอาการนะแกผิดปกติไม่เหมือนกับคนทั่วไปแล้วแกชอบ ชอบคนข้องชอบมาหยิบข้าวข้องของบ้านอื่นน่ะ ไปเผาแล้วก็ไปทำไปเที่ยวขวัญนู้ขวัญนี้ทางทางแล้วก็ไม่อยู่บ้านน่ะมันมันไม่อยู่บ้านมันเดินทั้งวันทั้งคืนเลย เดินทั้งวันทั้งคืนไม่ ทางทางที่ว่า ยังไงเที่ยเดินทั้งวันทั้งคืนไม่อยู่บ้านไปนอนเมน
อืม
ไป ไปที่ไกลๆครับแล้วก็
แล้วแล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วตู้เย็นอะไรพวกเนี้ยเขาเผาเองใช่ไหม
ข้องดีทางนั้นเลยครับข้องดีทางนั้นเลยแกก็เอามา
เขาเผาใช่ไหม
เอาอ้อมาทำลายเอาอ้อมาเผาเที่ยวแล้วก็เที่ยวไปหยิบข้องเขาข้องบ้านเผื่อนในผันเนี้ยนู้จะแจ้งเตรียมเผาบ้านลังนู้แหละครับเพราะมันไปเอาที่น้องเขาอ้อมาแล้วครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ เออรบกับชาวบ้านทั่วไปหมดเลยอาการคือ ก้าวร้าวอะครับก้าวร้าวปั๊มน้ำของเขาชาวบ้านตั้งอยู่ดีๆก็จะไปฟันของเขาแล้วมายิงให้เขาเอาขึ้นต่างๆที่ไม่ใช่ที่ตัวเองครับที่ที่ตรงอื่นแกก็บอกว่าที่ของแกแกจะจินตนาการว่าคนนู้นสร้างคนนี้สร้างแล้วก็พูดคุยเมื่อพูดคุยสื่อสารแบบนี้คุยรู้เรื่องแต่ความ
อืม
พฤติกรรมแกมันไม่ใช่เหมือนคนปกติแล้วครับผม
อืม แกบอกว่าใครสั่งแกนะ
แกบอกว่าพี่สั่ง
พี่สั่งอืม
พี่ พี่สั่งแล้วก็นายหัวสั่งมาแล้วก็แกก็ไปทำแกไปเผาห้องทำลายห้องที่โรงโรงโมเนี่ยครับ
อืม
โรงล่อเนี่ยแกไปเผาห้องแล้วก็ตำรวจเขาจับไปแล้วทีนึงแต่ว่าเขาปล่อยมาแต่ว่าแล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็ไปนอนที่เมนที่วัดคุ้นทิ้ง
อืม อืม อืม
ไปเข้าร้านบ้านในหัวเดินมืดมืดแต่ส่วนนี่ครับแล้วก็
อืม แล้ว มีการอาการแบบนี้มานานยัง
อาการแบบนี้มามีนานแล้วครับผม เมื่อ
อืม
พอเมื่อก่อนตั้งแต่แกสูบมาสูบกัญชาเนี่ยนักแต่ช่วงนี้แกน่าจะเล่นแต่กัญชาครับ
อือฮึ อืม
ครับ
แล้วแล้วที่แกเล่าว่ามีปัญหาอะไรกับแฟนแก
แกบอกว่าแฟนแกนั่นมีมีชูไปเอากับคนนู้นคนนี้แต่ทางทางที่แฟนแกนั้นไม่ได้ทำไรไม่ได้ไปไหนเลยจูนนะ
อืม อืม
รับประกันได้เลยนะจูนนะ
แกคิด คิดไปเอง
เที่ยวเอากับมีดไล่พันเนี้ยไปไล่ฟันแฟนที่ในป้าย่าง
อืม อืม
ไม่ใช่แต่แฟนอย่างเดียวคนรอบๆข้างพวกนี้เขาก็เอื่อมระอากันหมดแหละครับเพราะว่าแกคุยเขา
อืมอืม อืม ครับแล้วแล้วแฟนแกไปไหนแล้วตอนนี้
เมื่อจะ แฟนแกไปอยู่แขป่าย่างนัวครับนู่นนู่นลูกผลป่าย่างไปนู่นไปอยู่กับนายหัวของป่าย่างเพราะว่าเขาจะได้ปลอดภัยจะป่าเจ้าเจ้านายเนี่ยเป็นผู้หญิงนี่แหละแต่แกบอกว่าไปเอาอยู่กับเจ้านาย
อืม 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 อืม
ผู้หญิงว่าพนันแรกครับผม
อืม
เยอะมันมันมันเยอะครับ
อืม
กับมือกับไม้ไรพันเนี้ย
ครับ
พังแล้วอะมันไม่แกไม่ได้นอนเป็นอาทิตย์แล้วนะจุนพอจุนตัดยางกลางคืนจุนรู้
อืม ครับ
ไม่นอนเป็นอาทิตย์แล้วก็คือมือไม้ได้พันเนี้ยเดินจนพังหมดแล้วว่ามันก็ยังทำยังทำเดินกลางค่ำกลางคืนบางที่ไปให้ไปแล้วก็เอารถยนต์ไปพันเนี้ย
อืม อืม ครับ อืม
เอาไปไว้ที่อื่นแล้วก็ตัวเองเดินกลับบ้าน
อืม ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่เขามาเอาตัวไปรักษา มีความรู้สึกยังไง
โอ้ดีใจหมาครับได้ให้สักทีจะให้แกเป็นคนปกติสักที
ครับ
ไม่ต้องค่าให้ดีก็ได้แต่ว่าขอให้แกอย่าเที่ยวไปทำร้ายคนอื่นนะคะผม
อืม อืม
แย่เลยทำไม่ได้หลักฐาน
ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ